โฉมหน้าซุปตาร์หนุ่มครองใจคนไทยที่ถูกค้นหาชื่อใน Google มากที่สุดในปี 2022 Google Trends ได้เปิดเผย 10 อันดับค้นหาของคนไทยตลอดปี 2022 พบว่าซุปตาร์หนุ่มแจ็คสัน หวัง มาแรงทะยานติดอันดับหนึ่งชื่อของบุคคลที่คนไทยเสิร์ชหาใน Google มากที่สุดในปี 2022 หลังจากพี่แจ็คสันบินลั่นฟ้ามาโชว์เปิดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลในงาน The Match Less World Opening Light in the Bangkok ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงเดินสายออกรายการออกอีเวนต์ปรากฏตัวตามสื่อชั้นนำของไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุคลื่น MET 107 FM 94 และรายการโทรทัศน์ ร้องข้ามกำแพง The Voice All Star Woody Tour ก่อนจะตอกย้ำความปังด้วยคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว แจ็คสัน หวัง Magic Man World Tour 2022 Bangkok ที่จัดเต็มถึง 3 วัน โกยความรักจากแฟนๆ ได้อย่างท่วมท้น